ได้ธรรมะใช่ไหมแต่เราไม่รู้ว่าธรรมะคืออะไร ธรรมะก็ธรรมดานี่แหละ ที่เราไม่เข้าใจธรรมะเพราะเราอยากไม่ธรรมดา ธรรมดาของร่างกายต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายเราอยากไม่แก่อยากไม่เจ็บอยากไม่ตาย ธรรมดาของจิตใจต้องกระทบอารมณ์ที่ชอบบ้างไม่ชอบบ้างนะ เราไม่เอา อารมณ์ที่ไม่ชอบมานะเราอยากไล่ให้ไป อารมณ์ที่ชอบเราอยากได้มาแล้วก็อยากรักษาเอาไว้นะ มันไม่ได้ยอมรับความจริงของธรรมชาติมันยังไม่เห็น ว่าสิ่งทั้งหลายนะเกิดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็ดับ เราก็ยังอยากได้สิ่งที่ดีสิ่งที่สุขเราเกลียดสิ่งที่ชั่วสิ่งที่ทุกข์เนี่ย ใจเราก็เกิดความดิ้นรน เมื่อใจเราดิ้นรนนะใจเราไม่สงบ ใจเราก็ไม่เข้าถึงพระนิพพาน นิพพานคือสันตินะ ถ้าพูดจริงๆนิพพานมีลักษณะสงบ แต่ไม่ใช่สงบแบบที่คนทั่วไปสงบ คนทั่วไปนะมีความทุกข์แล้วทุกข์ก็หายไปนะไอ้นั่นสงบไปตามธรรมชาติเกิดแล้วดับ แต่คนที่เข้าใจพระนิพพานเนี่ยคือเข้าใจถึงตัวธรรมะว่า ทุกสิ่งที่เกิดดับทั้งสิ้นนะนี่ในเบื้องต้น ในเบื้องปลายจะรู้ลึกซึ้งขึ้นไปอีกนะ ไอ้บรรดาสิ่งที่เกิดที่ดับนะ นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับ ถ้าเราเห็นว่านอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับนั้นคือภูมิจิตภูมิธรรมของพระอรหันต์นะ คือรู้แจ้งแทงตลอดว่าสิ่งที่เกิดมีแต่ทุกข์เกิด สิ่งที่ดับมีแต่ทุกข์ดับ อย่างร่างกายเราเนี่ยคนทั่วไปนะนี่ร่างกายเราเป็นที่รักที่หวงแหนพอจะตายเห็นไหม พอจะตายเนี่ยโอ้ยของดีของวิเศษของเราจะตายแล้วร่างกายเนี่ยวิเศษเหลือเกิน ในสายตาพระอรหันต์นะเวลาจะตายเนี่ย ทุกข์มันจะดับ การที่เราเห็นว่าทุกข์มันกำลังจะดับนะจิตใจจะร่าเริงนะ ไม่ได้เศร้าโศกหรอก อย่างพระอรหันต์นะรู้แจ้งแทงตลอดนะว่าขันธ์ห้ามันตัวทุกข์นะ แต่วิบาก กรรมเก่า ที่ทำให้เราได้ขันธ์ห้าอันนี้มาเนี่ยยังไม่หมด ท่านก็ไม่ปฏิเสธ คล้ายๆมีหนี้อยู่ก็ยังใช้หนี้อยู่นะ แต่ก็ฉลาด ก็อยู่กับร่างกายนี้ไป เห็นมันทุกข์นะแต่ใจไม่ทุกข์ด้วย เพราะรู้ว่ามันไม่ใช่ของ ที่ดีวิเศษอะไรหรอกมันเป็นธรรมดาอย่างนี้มันเห็นธรรมดานะ พอร่างกายมันจะตายขันธ์มันจะแตกนะ